ที่ลานกิจกรรมชั้นสองศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์กำแพงเพชรนายบุญช่วยหอมยำเย็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเปิดงานวันแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิดแรงงานกำแพงเพชรร่วมใจต้านภัยยาเสพติดเพื่อให้ผู้ใช้แรงงานนั้นได้สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างนายจ้างและลูกจ้างตระหนักและเห็นถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงานรัฐบาลเห็นความสำคัญของภาคแรงงานทุกอาชีพที่ถือเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศจึงกำหนดให้วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นวันแรงงานแห่งชาติและเป็นวันหยุดของผู้ใช้แรงงานภายในงานประกอบไปด้วยการบริจาคโลหิตการประกวดหนุ่มสาวแรงงานมีสุขการจัดนิทรรศการจากหน่วยงานกระทรวงแรงงานและนิทรรศการยาเสพติด ที่จังหวัดสุโขทัยที่วัดคงมาลัยตำบลปากพระอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนายสุชาติ ทีฆสุขผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานในพิธีปกป้องสถาบันสำคัญของชาติเพื่อเสริมสร้างความสมานฉันท์หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดสุโขทัยโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนจังหวัดสุโขทัยและมอบนโยบายให้แก่ข้าราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมอบประกาศเกียรติคุณแก่กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้มีผลงานดีเด่นตามโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเดือนหนึ่งผลงานรวมทั้งมีหน่วยงานบริการประชาชนของส่วนราชการภายในบริเวณงานด้วย ที่จังหวัดพิจิตรนายรังสรรค์สุขชัยรังสรรค์ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงพิจิตรได้เปิดการประชุมสรุปผลการศึกษาโครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบทางหลวงสี่ช่องจราจรบนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งทางเลี่ยงเมืองพิจิตรเพื่อนำเสนอสรุปผลการศึกษาในทุกด้านของโครงการพร้อมรับฟังข้อคิดเห็นเกี่ยวกับข้อจำกัดของพื้นที่ความต้องการสภาพปัญหาข้อวิตกกังวลและข้อเสนอแนะในการศึกษาโครงการจากกลุ่มเป้าหมายและสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการดำเนินโครงการซึ่งหากมีการพัฒนาโครงการนั้นก็จะสามารถบรรเทาปัญหาในเรื่องของการจราจรติดขัดและช่วยให้การขนส่งสินค้านั้นมีความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ปิดท้ายกันที่จังหวัดลพบุรีที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนางเพชรรัตน์เลิศรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เปิดการอบรมครูแกนนำของสถานศึกษาในจังหวัดลพบุรีรู้เท่าทันภัยออนไลน์สร้างความเข้มแข็งที่สร้างจากครูสู่นักเรียนกลุ่มเป้าหมายก็ได้แก่บุคลากรทางการศึกษานักเรียนนักศึกษาให้ได้เข้ารับการประชุมและอบรมมีการให้ความรู้เพื่อที่จะได้รู้เท่าทันสื่อออนไลน์ในเด็กและเยาวชนในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีเพื่อใช้เป็นแนวทางการสร้างจังหวัดลพบุรีให้เป็นเมืองแห่งความรู้เท่าทันสื่อโดยจัดให้มีการอบรมเรื่องของโลกออนไลน์เรารู้จักดีจริงหรือและสื่อสารอย่างไรไม่ละเมิดกฎหมาย